โอ้ ขึ้นมาอื้อเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ไปแล้วครับผม นี่ตัวหนึ่งรีอยู่นี่ครับพี่น้อง กล้องกับบริษัทครับพี่น้อง อยู่นี่หลายตัวครับนี่ถาดนี่ เป็นซิปครับ แต่กล้องมันบ่เห็นเนาะครับเนาะ ถูกครับ หอยหัวอยู่คุณ อาหารเรียบร้อยแล้วกำลังกินครับ สวัสดีครับผมบ่าววีหนุ่มสกลคนอีสานครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง กุ้งตอนกลางคืนครับพี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง นี่ครับ มาเจาะเบิ่งกุ้งครับ ว่ามันมีบ่ครับ โอ้นี่เด้ครับพี่น้องกุ้ง ครับผม นี่ครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งนี่ครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ครับ ลบหน้าลบหลังครับพี่น้อง มันติดอันนี้ครับ เนี่ยโมเห็นนี่ครับตัวน้อยนี่ครับอยู่ขอบไอ้ นะครับ ตัวนี้ใหญ่ครับผมนี่ ตัวนี้ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นมั้ยเนาะครับนี่ ตัวใหญ่อยู่ครับ กุ้งฝอยครับผม อันนี้มันหอยยังครับนี่ ผมเอาหอยปังมาเลี้ยงไว้ สามหน่วยนะครับ แต่ว่าหอยปังจังไหนพวกนี่ออกไข่สีชมพู เงือดไหลพี่น้องเลย หอยปังออกไข่สีชมพู โอ้ยผมจะได้เก็บออกอยู่ดอก นี่ครับอีกตัวหนึ่งนี่ เขาเอามาให้ครับว่าหอยปังครับ ออกไข่มาเป็นสีชมพูโมเมนแล้วหอยปังครับพี่น้องเลย นะครับกุ้งข้างล่างครับตัวหนึ่งครับ นี่ครับ <coughs> สองตัวครับพี่น้อง กุ้งมันหลายอยู่ครับนี่นี่ครับนี่ ถ้าพี่น้องเห็น นี่ครับ เบิ่งจากภาพรวมกันหลายอยู่ครับ ครับพี่น้อง ดูครับ เดี๋ยวบาร์บี้สิ ดันนี่ออกครับพี่น้อง เดี๋ยวสิลองกวาดไอ้ จอกเนี่ยนี่ออกเบิ่งครับ ครับผม ครับมาเบิ่งบ่อนี่ครับพี่น้อง โอ้เล่นไอ้ ผมเอาไอ้หัวอาหารนะครับ หัวอาหารปลาดุกให้ครับ ขึ้นมากินครับพี่น้อง นี่ครับ ทิ้งดุกดิกดุกดิกอยู่ครับ นี่ครับ กรงนะครับนี่ ทิ้งขยับอยู่นี่ครับ กรงมันมากินไอ้ อาหารครับ นี่เป็นอาหารปลาดุกครับน้อง เป็นอาหารปลาดุกผมให้อาหารปลาดุกครับ ดูครับกรงข้างล่างครับผม ครับ นี่ครับ หลายอยู่ครับผม ครับ กลางคืนนี่สิเห็นหลายครับพี่น้อง กรงกลางคืนนี่สิหลายครับ สิเห็นชัดเจนนะครับกลางคืน เพราะว่ามันออกมาครับ นี่ครับพี่น้อง กรง มันขึ้นมากินเหยื่อครับ ขึ้นมากินอาหารปลาดุกครับอาหารผมให้อาหารปลาดุกครับ ครับ มันจะเป็น ธรรมชาติของมันนะครับพี่น้องเนาะ กลางคืนกุ้งก็ออกหากินนะครับ ผมแนมด้วยตาเปล่านี่หลายนะครับกุ้งอยู่ข้างล่างนี่ครับพี่น้อง แต่กล้องนี่อาจจะ ไม่ค่อยเห็นปานใดครับ เดี๋ยวบาวี่สิลองตักเบิ่งครับพี่น้อง นี่สิลองตักให้ พี่น้องเบิ่งกันนะว่าตักได้บ่ครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววีสิลองตักเบิ่งครับมันสิมาให้ผมบ่ครับ กุ้งข้างล่างนี่หลายครับผมดูนะ โอ้ผมเห็นหลายอยู่ครับแต่ว่าหัน ที่เข้าด่างผมบ่เนี่ยผมตัก ครับพี่น้อง อ๋อครับ ตักสำนีเบิ่งครับมีบ่ครับ อ๋อ มีอยู่ครับพี่น้อง มีอยู่ครับมีอยู่ ผมตัก ใส่ละกุ้ง อ๋อได้อยู่ครับ เดี๋ยวมึงนะครับพี่น้อง ได้จากโตเดี๋ยวมาบี เอามาเบิ่งครับ อืม ลงนำแล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ บาบี นี่ครับพี่น้อง โอ้มีกุ้งหน่อยครับพี่น้อง น่าจะเป็นลูกมันครับ ตัวนี้โมใหญ่ สงสัยเรื่องใหญ่นี่ครับ อันนี้ตัวใหญ่ครับน่าจะเป็นแม่มันครับพี่น้อง โอเคครับปล่อยกันไปครับ ตักให้พี่น้องเบิ่งเฉยๆครับ อันนี้จริงหลายครับพี่น้อง กุ้ง กุ้งหลายครับ เดี๋ยวมาวีสิเปิดเบิ่งอีก มีอีกบ่อยู่นี่ แหน่แหน่แดงหลายโพดครับผม จนบ่มีฮอดช่องว่างหายใจกุ้ง อืมนี่ครับ นี่ครับกุ้ง มีอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาเบิ่งหม่องเก่าแล้วครับ หม่องที่เราเบิ่งรอบแรกนะครับ โอ้ ขึ้นมาเออเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ไปแล้วครับผม นี่ตัวหนึ่งรีอยู่นี่ครับพี่น้อง กล้องกับบริษัทครับพี่น้อง อยู่นี่หลายตัวครับนี่ถาดนี่ เป็นซิปครับ แต่กล้องมันบ่เห็นเนาะครับเนาะ ดูครับ หอยหัวอยู่คุณ ก็โอเคอยู่ครับพี่น้องสุดยอดอยู่ครับ ก็ถือว่า กุ้งก็ แข็งแรงอยู่ครับผมบ่ตายครับพี่น้อง กุ้งบ่ตายครับ ผักกันจองกันใหญ่ขึ้นครับ ตอนนี้พอมาน้อยๆนึงครับนี่ ใหญ่ขึ้นครับผม นะครับ จับบ่ได้เลยครับพี่น้อง นำมัน นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับนี่ เป็นตัวแม่มันครับผม อ่ะโอเคครับผม บ่าววีกับพามาเบิ่งกุ้งกันตอนกลางคืนนะครับผม แต่ก็เห็น กุ้งนี่หลายอยู่ครับผมแต่ว่าหัน เลยกลัวที่ว่ากล้องผมมันก็บ่ชัดบ่ชัดปานใดนะครับเนาะ อาจจะเห็นมั่งบ่เห็นมั่ง เดี๋ยวบ่าววีสิอัปเดตการเลี้ยงกุ้ง ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็ เป็นเอาผักกระจองเนี้ยครับขั้นจองนี้มาปลูกครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งครับ ว่ามันสิเกิดบ่ครับมันสิ ใหญ่คือชุดแรกนี่บ่ครับที่ผมเอามานี่บ่ครับ โอเคครับผม บ่าววีก็ขอจบคลิปเพียงเพียงเท่านี้แล้วครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมฝากกดติดตามให้บ่าววีด้วยครับผม เป็นกำลังแรงใจให้บ่าววีทำคลิปต่อๆไปครับ ครับสวัสดีครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ